กูปั๊บกูปั๊บ สวัสดีครับ สวัสดีท่านครับ ผมสวัสดีวันหนึ่งครับ <laughs> ปอจะขยับรถนะครับ ดูนะ
ก่อนขวางทาง
ปฏิกิริยาจะมีมันจะเป็นอย่างไร <laughs> ไม่ไปไหม ไม่ไปเลยครับ ขวางทางไว้เลย อุ้ยกลัวกลัวกลัวเรื่องอะไรก็ไม่รู้นี่ <laughs> ไปแล้ว เปาครับ ลาไปนั่นนะครับ เปา ดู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  ลาไปนั่นนะ เปาครับ <laughs> ดูลูกช้าง ลาไปนั่นนะครับผม เปาครับ อุ้ย เขาก็หยับเลยเฉยรู้ออกมาออกมา ฮ่า ดูดูดู
เก็บรถที่ซื้อ
เก็บรถที่ซื้อดัก มาเต้นนี้ลาไปเนาะเพิ่นน่ะเพิ่นกอดขาไว้เลยเพิ่นน่ะเพิ่นไม่อยากให้ไปเพิ่นน่ะ
พี่มันจิตบาด
เพิ่นน่ะ เฮ้ยเฮ้ยครับป้าครับลาไปแล้วนะเฮ้ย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  ไปเปา
กินน้ำก่อนโอ้ย
อย่าวิ่งเร็วนะพวกวิ่งไม่ทัน วิ่ง ไปแล้วครับ เอาหัวน้ำนะครับหัวน้ำนะสุกการแล้ว คุณนะคุณหูจักไปนะ หาไปด้วยนะครับ
ปล่อยอีกแล้วปล่อยอีกแล้วขี่ว่า
เร็วเร็วเร็วคุณตาได้อะไรเนี่ยเร็วเร็ว มันนี่คุณตาได้อะไรนี่ โอ้ ตาครับ ตา ไหนครับตาครับอุ้ยเป็น
เครื่องปวด
อุ้ย แชบแชบเฮ้ย ยกก้นขึ้นจะถ่ายมูลนะครับนะ หัวกินก็หัวกินโอ้ยเจ้าไอ้นะ ของโปรดหลานนะคนนะ ของโปรดหลานนะครับนั่น มันถอยจางนี่ถอยทำไมอ่ะ ป๊าครับ มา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 กินเป็นหมู่กันป๊ามามา เร็ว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  กินให้ท่านไม่หน่อยได้หน่อยไม่หน่อยกินเร็วเถอะได้หน่อยเร็ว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  โอ้ยเจ๊หันมามองหน้าเลยเฮ้ยว่าไป ใครกินซ้ำใครกินได้แต่ละ เมื่อน่ะหุบเอาหุบเอาเลยนะ อันนี้10 คำแล้วลูกยังไม่สักคำเลยอ่ะ
ให้ไปแล้วเม็ดนึง
เม่นวะไหนได้ไหมนั่นคายออกแล้วนะ
บ่แม่นคนละชิ้น
โอ้คนละชิ้นเหรอ
แม่น
กินอยู่ใช่ไหมกินนี่
กินแล้วกินแล้วกินแล้วหนึ่งเม็ด
ดูมือ
มาพี่มาพี่
<laughs> โอ้ยจะถ่ายแล้วนะโอ้ยเขาจะขี่อยู่นะยังปั่นอยู่ ขี่กัน หาอะไรขี่กันพ่อ ขี่กันครับขี่กัน ขี่กันขี่กันมันน่ะ ค่ายที่ไม่รีบอ่ะ ไม่ลงบทละเอียดที่เสีย เห็นได้เรื่อยๆๆๆซอยๆอ่ะ แสดงว่ากินเยอะครับเมื่อวานกินอาหารที่เป็นกากเยอะ แล้วก็เมื่อเช้านี่แหละมั้งคิดว่าเนาะคุณตาคุณยายก็ให้กินก่อนจะนี่อยู่ครับ ก็เลยถ่ายมูลออกมาไม่สีดำแล้วครับกลิ่นก็เริ่มไม่เหม็นมากมายแล้ว กลิ่นก็เริ่มจะเป็นแบบช้างโตแล้วเพราะว่าน้อง ก็ อาจจะเน้นนมแล้วก็ ผลไม้แล้วก็หญ้านะครับ
เอาซื้อผลไม้มากินเอา
แอนบ่
เป็นเม็ดเลย
แช่บตัวพะเปา กินไหลาเบิ่งก่อนไหลากินนั่นกินไหลาเบิ่งก่อนวิตามินซีนั่น
เฮ้ยเนี่ย
มันชมแน่นั่น ชมแห้งเนาะลากินมาได้เนาะ มันชมแห้งนี่พ่อ ใส่เล็กๆคายมันเดิมมันน่ะคายไหมน่ะ อ้าปากไหมไม่อ้าด้วยไม่เอาครับไม่เอา ดูจะอ้าคายไหมคายด้วย <laughs> ว่ากิน
โอ้โห
อะไรจะยิบเอง มากินหนักอะไรจะยิบกินเองก็ท่าน
เป็นหูอีก
นี่ว่าซาน
สงสัยได้กินมั้ง
ฮะ
ได้กินมั้ง
ไม่หรอกก็เวลาตัวไหนที่เราป้อนไงเขารู้ไง เข้าใจไหม ที่ <laughs> ถ้าเราไม่ป้อนตัวไหนไม่ป้อนก็
เฮ้ย
เพราะว่าอยู่ดีๆได้เท่าไหร่นะ สูงแค่รักแร้เหรอถึงไหล่ยัง เกือบไหล่เลยใช่ไหม ถึงรักแร้พอเปานะครับสูงมากนะครับ ถ้าใครที่ตัวเล็กมาก็แค่หูเลยแหละ
มา140
<laughs> หน้าตาฟินเนี่ยแท้เนาะใจเนาะ มาแล้วมาแล้วเริ่มอิ่มแล้วนี่
เก็บมาเก็บไปกันเอา เก็บมา
ดูสิแม่ลูกจะเก็บให้เอาดูสิ
เก็บเก็บเก็บมา
แม่ลูกจะเก็บให้เอา
เก็บมา เก็บเก็บเก็บมาสูง สูงโอ้ยสองอัน
เออไปหางดีนี่
เก็บมา เก็บเก็บเก็บมากัน
เก็บเร็ว
เก็บมาเก็บมา เก็บมา เออเก็บมาเก็บมาเก็บมา เก็บ เก็บมา เออสูงสูง
แก้ว ไปเปล่าออกกำลังกายเฮา อย่าพาแล่นเร็วเด้อพวกมันเร็วมาท่าน มาไหม มา เร็ว เร็ว พุ่นไปเลย
แต่ว่าเขาสิมีแบบเวลาอยากเรียนเขาสิแบบเอามือมาดันๆเขาเด้อ
เจ้ เวลาเขาอยากเล่นนะ
เดี๋ยวมือ
ไปลองมึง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  <laughs> อะไรย่างเรียนกันพ่อสำรวจรถกันนี่
ไปสำรวจไป
รถคันนี้คุณว่าไงนี่
โอ้เหมือนเดิม
เหมือนเดิมใช่ไหม โอ้
เจ็บดีๆกันนี่
โอ้เห็นหน้าผู้สาวเลย มิ่งมิ่งเห็นไหมผู้สาวมิ่งผู้สาวเสื้อแดงกันมั้งนั่น <laughs> เดี๋ยวมา <laughs> มีผัวแล้วไปวะน่ะมิ่งมีผัวไหมมิ่ง <laughs> ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว นั่นนั่นนั่นเฝ้าเฝ้า <laughs> ไป เอิดเบิ้งเอิดเบิ้งขย่อยเอิดเบิ้ง โอ้ มาเจอสาวขย่อยครับ มาพี่มาหาลาพี่มามาพี่ ตกใจ เอา เอาเอา
บ่ท่านใดมื้อนี้
ฮะ ฮะ เอ้ย ตกใจเลยวะ เสด็จเลยวะ อย่าให้มีรั่วนะมันมาถ้ามีรั่วมันมีรั่วนี่เช็ดเรียบร้อยได้นี่
เกียร์แดงพร้อมโอ้ย
เออ ไอ้
เรียนหลังจันทร์แล้ว
โอ้ โดดข้ามรั้วไปเลยมิ่ง
มาวะมาวะ
โดดข้ามรั้วไปเลย เฮ้ยอย่าให้ลาลุกไปได้นะมา ไปใช้ครับจะไปใช้ครับ
เสียงกันเร็ว
พี่แค่ย่อยจะไปใช้ครับ
เสียงก่อน
มันมีเสียงหรอก
เอาบนสูงเร็ว บนสูง สูง
มีแนวกิน หาปองออกเลย
หาปองออกแล้วนี่
มามุดมา มาพี่มาพี่
ให้ลาลุกไปได้นะ
มาทางนี้เร็ว
ถอยแล้วนะถอยแล้วนะไปแล้วนะ มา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 ลงมามา เร็วเร็วมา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 
มามา
เราดูดูดูไปแล้วไปแล้ว อย่าไปใช้นะไปแล้ว นั่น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  นั่นหาทางออกกันได้นะเสร็จเจ้าเสร็จเจ้าเสร็จ โอ้ยเจอหมา เอาเอา อาชบาเฮ้ยอาชบา วิ่งไปเลยวิ่งสู้เลย มาเจอบริการเลยวะ ถอยจางเลยวะ
ไปเลยประตูจัดการจัดการ มานี่มานี่
ดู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 จะเล่นพี่ไข่ย้อยซะแล้ว
มานี่
เอาเลยมิ่งเอาเลย ไม่กลัวหมาเลยอ่ะ ให้ไหม ให้ไหม ให้ไหมนั่นนั่นนั่น จ้องเสื้อแดงครับตัวนี้จ้องเสื้อแดงอย่างเดียวเลยอ่ะ จ้องเสื้อแดงอย่างเดียวเลยอ่ะเฮ้ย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 เอา ไปดู
มานี่มานี่
เอา เอาเอา เอา
นี่วะมานี่วะ
ไปเลยไปเลย ไปเลย เอา เอาเอา เฮ้ย ใครหลงก็มาไม่ได้เลยครับดิ ไปแล้วไปแล้ว
นี่มารถไถมา รถไถรถไถ
กูปั๊บกูปั๊บ โอ้กูปั๊บ กูปั๊บมาแล้ว
โอ้
โอ้
รถไถมาเรียนหางจี
ยเนาะ มาลูกมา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  มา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  เนี่ยมามามา หลาตกใจมันเลยเปล่าๆครับ ให้ย้อยอยากให้ย้อย ให้ไปแล้ว รถไถช่วยชีวิตนั่นน่ะ ไปแล้ว
ไปแล้วไป